สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าว เทศบาลก้าวหน้ากระผมนายมงคลอยู่โต เป็นผู้รายงานข่าวครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสาระดีๆมานำเสนอให้กับพี่น้องเรา ชาวเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และชาวจังหวัดลพบุรี ได้รับทราบข่าวสารข้อมูลของทางเทศบาลเมืองลพบุรี ดังต่อไปนี้ครับ เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมสืบสานวัฒนธรรม จัดสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวคณะผู้บริหาร ขอพรในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่มีข้าราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี พนักงาน คณะบุคลากร ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้า ประชาชน ร่วมสรงน้ำพระ รดน้ำขอพร นายกด้ง เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี พนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมให้การต้อนรับคณะบุคลากร ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้า ประชาชน ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เดินทางมาร่วมรดน้ำขอพร เนื่องในวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นผู้แทนในการกล่าวอวยพร เนื่องในวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย แก่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ซึ่งเป็นการสร้างสรรค์ความรัก ความผูกพัน ให้แน่นแฟ้น ทั้งในระดับสังคม ชุมชน และเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม และประเพณีอันดีงามของชาวไทย ให้คงอยู่ยั่งยืนตลอดไป ด้านนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กล่าวอวยพรเนื่องในวันประเพณีสงกรานต์ ความว่าขอส่งความรัก ความระลึกถึง และความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีทุกคน ห้วงเวลานี้เป็นห้วงเวลาที่สำคัญที่พี่น้องชาวไทยจะได้ร่วมกันเฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์ ซึ่งถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยที่ยึดสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า และวิถีชีวิตอันงดงามของไทยตั้งแต่อดีตจนจวบปัจจุบัน และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติที่มีเอกลักษณ์ นอกจากนี้เทศกาลสงกรานต์ยังเป็นเทศกาลแห่งความอบอุ่น ที่ประชาชนชาวไทยจะได้ใช้เวลาอันมีค่าร่วมกันกับครอบครัวพี่น้องและญาติมิตรอย่างมีความสุข ประชาชนชาวไทยจะได้ใช้เวลาอันมีค่าร่วมกับครอบครัวพี่น้องและญาติมิตรอย่างมีความสุข ได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ทั้งกิจกรรมทางศาสนา และการรดน้ำดำหัวขอพรบิดามารดา ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ เพื่อความสุขสวัสดีเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หวังอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวลพบุรีที่น่ารักทุกคนจะเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์นี้ ด้วยความเอื้ออาทรและเกื้อกูลต่อกัน มีสติไม่ประมาท และเดินทางด้วยความปลอดภัย เพื่อทำให้เทศกาลแห่งความสุขนี้ เป็นพลังแห่งการเริ่มต้นด้วยความสดชื่น สมหวังดังใจปรารถนา และมีความสุข จากนั้นนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานในพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป เนื่องในวันประเพณีสงกรานต์ จากนั้น คณะบุคคล ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้าประชาชน ร่วมรดน้ำขอพรนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เนื่องในวันประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดหาอาหารพร้อมน้ำดื่มไว้รองรับประชาชนที่มาร่วมงาน สำหรับข่าวที่สองในวันนี้นะครับ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรคณะผู้บริหาร เนื่องในวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนางสุชาดาบุญสร้าง รักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันได้จัดกิจกรรมทำบุญ รดน้ำดำหัวขอพรคณะผู้บริหาร สถานศึกษา เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีสงกรานต์ โดยนางสุชาดาบุญสร้าง รักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จากนั้นได้มีการทำพิธีทางศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยนางสุชาดาบุญสร้าง รักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวว่าวันสงกรานต์ถือเป็นวันสำคัญของปีใหม่ไทย มาตั้งแต่สมัยโบราณที่ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาช้านาน เป็นประเพณีที่มีคติข้อคิดต่างๆ สอดแทรกอยู่มากมาย สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน มีความงดงามเต็มไปด้วยบรรยากาศของความกตัญญู ความสนุกสนาน ความอบอุ่น และการให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งใช้น้ำในการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรี การที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดกิจกรรมการสรงน้ำพระ รดน้ำขอพรคณะผู้บริหาร โรงเรียนในวันนี้ เพื่อเป็นโอกาสอันดีงามที่ให้พวกเรามาพบปะสังสรรค์ ผู้น้อยได้อวยพรให้ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และครูอาวุโส ท่านจะได้ให้ศีลให้พรเป็นสิริมงคลแก่เราต่อไป โดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะของคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ต่างแต่งชุดลายดอก สีสัน และความเพลิดเพลิน ท่ามกลางความประทับใจ ก่อนจะเริ่มพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป การรดน้ำดำหัวขอพรคณะผู้บริหาร โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขออวยพรให้พี่น้องเราชาวเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และชาวจังหวัดลพบุรี มีความสุขในวันปีใหม่ไทย และต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา และพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ